ดำปีขนาดนี้มันจะกินได้หรือเปล่าครับเนี่ยดูโอ้ยดำปีเลยนะครับ
ครับนี่ นี่หลังจากเราล้างทำความสะอาดมันจะเหลืองอร่ามชามเลยเดี๋ยวเอ็นแก้วทะลักแน่นอนครับ
อืม
โอ้แตกปูเลยเนาะ
อืม
วายเออวายว่าซั่น
อุ้ยนอนต้องใช้น้ำสะอาดในการต้มนะครับมันจะได้น้ำซุปนี่นะครับ
โอ้ยสีสวยๆ
เห็นไหม สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ไม่ได้จัดมานานแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับเอ็นแก้วตีนวัวใหญ่ๆนะครับตีนวัวตีนควายนี่นะครับดูตีนใหญ่ๆเลยหนักเกือบ ข้างหนึ่งเกือบสองกิโลครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่เวลาเผามาแล้วนะครับมันจะเป็นเอ็นแก้วมันจะเป็นน้ำซุปขั้นเทพแต่เมนูเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำนานมาก สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับตอนนี้กำลังเที่ยงอยู่นี่ลุงเด่นจะ ใช้ตีนควายนี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ใหญ่กว่าหน้าลุงเด่นอีกครับดูเนี่ยใหญ่กว่าหน้าลุงเด่นอีกเผาครับเดี๋ยวใช้แก๊สหัวฟู่เผาจนมันไหม้ต้มเหมือนเดิมตุนไว้ได้น้ำซุปนะครับจะกินกับน้ำพริกข่าหรือว่าลวกจิ้มหรือว่าจะทำเป็นหม้อไฟร้อนๆอ่าวันนี้ขอมาทำก่อนเดี๋ยวทีมงานตามมาตอนเย็นนะครับเพราะว่าเมนูนี้ใช้เวลานานมากนะครับดูอ่ะเดี๋ยวเราไปเผากันเลยครับดูเอ็นแก้วทะลักเลยนะครับเนี่ยเผาจนไปเปื่อยทอดแล้วมันออกต้ม เตาถ่านต้มเตาแก๊สก็ได้ต้มเตาถ่านยิ่งดีครับต้มสัก สี่ห้าชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็จะได้เอ็นแก้ว กินกับคนเหนือนี่กินกับน้ำพริกข่า กินกับน้ำพริกข่าอร่อยเลยนี่ครับครับ ต้มมานะอร่อยแน่นอนนะครับเอ็นแก้วมันอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นเอ็นแก้วเป็น หนังพวกนี้ครับหนังมันจะหนาๆนะครับเผามานี่อร่อยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราจัดการเลยครับ
ครับเผาต้องใช้ไฟแรงๆนะครับเผาจนมันดำจนขนเขาหายหมดเลยเผาจนเล็บเขาเนี่ย หายหมดเลยแล้วก็ต้มขัดให้สะอาดเอาใบตะไคร้เอาอะไรมาขัดเอาฝอยขัดหม้อขัดจนมันหนังเหลืองๆเลยครับต้มตุนไว้ แล้วก็ตอนต้มใช้น้ำดีๆหน่อยน้ำสะอาดนะครับเพราะว่าเอาอาจจะทำมาเป็นน้ำซุปใส่สับปะรดภูแลจากจากจังหวัดจากจากจังหวัดเชียงรายลูกหนึ่งน้ำมันก็จะเปื่อยไวแล้วก็น้ำซุปก็นัวนะครับเผาเลยครับ
เมนูนี้อาจจะทำยากนิดนึงนะครับแต่ว่าทำมาแล้วรสชาติอร่อยแน่นอนครับได้กินเอ็นแก้วได้กินเนื้อตุ๋นนะครับนี่ก็เผาไปเลยครับไม่ต้องกลัวไหม้นะครับเมื่อก่อนลุงเด่นใช้เตาถ่านนี่ก็ต้องใช้เวลานานมากในการเผาตอนนี้เราก็มีแก๊สหัวฟู่นะครับตัวแรงๆเลยก็เผาไปเลยครับนี่ เผาจนดำไปเลยครับไม่ต้องกลัวมันจะไหม้นะครับนี่ครับเผาไปเรื่อยๆเห็นไหมโอ้โห นี่นะครับสุดยอดเมนูเด็ดใช้เวลาในการทำนิดนึงแต่อร่อยมากครับ
ร้อนๆเย็นละเดี๋ยวเราเอาไปขัดทำความสะอาดมันซะหน่อยโอ้โห หอมนะ หอมครับหอมหนังควายจี <laughs> ไปตามเรียนไปเดี๋ยวเอาไปเอาไปขัดมันเลยกันดีกว่าครับไปไป โอเค
ครับผมหลังจากที่เราเผาเสร็จนะครับก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดนะครับใช้ฝอยขัดหม้อหรือว่าใช้อะไรก็ได้ขูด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 นะครับให้มันออกมาเหลืองๆนะครับตรงนี้เผายังไม่ได้เต็มที่นะเดี๋ยวต้องเผาอีกรอบนึงครับเน้นให้มันเหลืองๆนะครับนี่ถ้าเผาออกมาเหลืองๆมันจะเป็นประมาณนี้ครับดูนะครับนี่มันจะออกมาเหลืองๆอย่างนี้ครับนี่แล้วก็ทานได้หมดเลยนะครับเอาไปต้มเอาไปตุ๋นนี่หอมแน่นอนครับ
แป๊บเดียวมันจะเหลืองอลามชามเลยนะนี่เลยเราไปเผาอีกรอบนะครับเนี่ยอย่างนี้น่ากินนะครับดูนะ ใช้อันนี้ขัดเอานะครับเหลืองอย่างนี้เลยครับมาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับท่านี้ ขัดมาแล้วเหลืองเลยครับ เนี่ยเอ็นแก้วซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยนะครับนี่ ฝนตกพอดี ฝนตกพี่น้องบรรยากาศอากาศก็เลยดีครับวันนี้ นะเหลืองอลามชามเลยเห็นไหมเนี่ย เอาจนมันเหลืองนะครับอ่ะคุณเด่นใช้เวลาในการ ทำความสะอาดแป๊บนึงครับ
เหงื่อแตกเลยนะครับพี่น้อง
ทั้งฝนตกทั้งแดดออกครับมาแล้วครับนี่ นี่หลังจากเราล้างทำความสะอาดมันจะเหลืองอลามชามเลยเดี๋ยวเอ็นแก้วทะลักแน่นอนครับถ้าต้องการลดเวลาในการต้มก็ใส่ สับปะรดภูแลสักลูกหนึ่งแล้วก็มะละกอที่สวนเยอะแยะใส่มะละกอดิบไปลูกเล็กๆสักลูกสองลูกรับรองแป๊บเดียวเปื่อย
โอ้ดูน่ากินมากเลย
นะครับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับต้มไก่หรือต้มเนื้ออะไรที่มันเหนียวๆนะครับใส่สับปะรดภูแลที่สวนลูกจะเล็กๆอย่างเงี้ยที่เชียงรายกรอกนะครับกรอกเรียบร้อยแล้วนี่ ครับแล้วก็ มะละกอเด็ดมาใหม่ๆนะครับละแค่ล้างพอ ล้างแล้วก็เอา ใช้มีดนี่นะครับสับให้ยางมันออกมาเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นยางมะละกอไหมครับนี่ครับ สับสับสับอย่าให้มันถึงเม็ดในนะครับ ยางมะละกอนี่ไปย่อยเอนไซม์ของเนื้อดีครับทำให้เนื้อเราเปื่อยไวเห็นไหม นี่ครับยางมะละกอมาก็ใส่ไปเลย ลูกหนึ่ง น้ำซุปนี่เดี๋ยวชอบข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบไหนตามใจเลยจะตุ๋นแบบไหนได้ได้หมดแล้วก็นี่คือสับปะรดภูแล ชิมดูหน่อย หวาน ใส่สับปะรดภูแลไป นะครับ เติมเกลือเติมนิดหน่อยแล้วก็นี่ดู ครับสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะประมาณห้าโมงเย็นแล้วเราจึงจะมาชิมกันครับ ใส่ไปเป็นขาเลย มันยาวอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องได้ตัด นี่ครับ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตุ๋นมาเดี๋ยวเอ็นแก้วทะลักนะครับ เออเขาเขาแนะนำให้ผ่าตรงนี้แล้วเอ็นแก้วจะทะลักนี่เราจะผ่าให้ดู วันนั้นบ้านอาริสแม่มันบอกว่าผ่าตรงนี้หน่อยเลือดแล้วเอ็นแก้วมันจะทะลักออกมาด้วยกันดูนะ ผ่าตรงนี้ นี่ โอ้ดู ดูเอ็นออกมานี่ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว พอมันสุกมาครับเอ็นแก้วจะทะลักตรงนี้เลยนะครับมันจะเพเยอมาเลยอ่า ครับผ่าทั้งสองอันเลย ปาดให้ปาดให้เอ็นแก้วมันออกมาครับนี่ดู แค่ปาดเข้าไปในเอ็นแก้วมันก็ออกมานะครับเนี่ย เห็นไหม อู้นี่ครับเอ็นแก้วทะลักเลย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนะครับตอนนี้โอ้โหเมื่อกี้ฝนตกหนักมากครับเพื่อนๆฝนตกแบบ แรงสุดๆเลยครับฝนแบบ ตกหนักมากเลยก็ ดีที่ตั้งเตาแก๊สไปนอนก็ออกไปบ้านแป๊บหนึ่งกลับมาแก๊สยังไม่ดับแต่ว่ากำลังต้มไปตอนนี้ก็สามชั่วโมงกว่านะครับอ่าบรรยากาศตอนเย็นๆนะ นี่ครับก็เมื่อกี้คิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะเย็นนี้คือฝนมันตก ตกแรงมากครับนี่ มันดูหน้าตาของอ่า ตูดเอ็นแก้วเราสักหน่อยโอ้นี่ครับ เดือดตุบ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 หอมมากครับหอมลั่นทุ่งเลยเนี่ยนะครับใส่ สับปะรดใส่นี่ก็ทำให้มันเปื่อยไวหน่อยนึงนะครับนี่เดี๋ยวจะทำเมนูไหนกินก็ต้องรอติดตามครับนี่บรรยากาศดีๆเดี๋ยวชมวิวของดอยพระบาทนิดนึงนี่นี่ครับเดี๋ยวนั่งกินชมวิวพระบาทไว้นะครับนี่ดู โอ้ test test หน่อยครับหอมมาก ลุงเด่นทนไม่ไหวเดี๋ยวขอไปลองชิมดูก่อนโอ้มันเวลามันต้มมาแล้วเอ็นแก้วมันทะลักนะครับแล้วมันใหญ่มาก โอ้ นี่ครับ กินกับน้ำพริกข่านะคนเหนือนี่ตำน้ำพริกข่าโอ้มันร้อนครับฟังเสียง มันจะมีเสียงแบบเสียงมันร้องเดี๋ยวตามไปนั่งดูชมบรรยากาศดีเลยครับไป โอ้ ดูครับควันแบบร้อนๆเลย อุ้ยหอม หอมมากเดี๋ยวลุงเด่นจะแล่ชิมดูหน่อยว่าหน้าตาของเอ็นแก้วเป็นยังไงอู้ควันมันร้อนครับฟังเสียงมันนะครับนี่มาดูใกล้ๆนะครับ นะฟังนะ ฟังเสียงครับ โอ้ โอ้นี่เห็นไหม โอ้นี่นะครับ นี่ อืม นี่เอ็นแก้วมันยังไม่เต็มที่ครับต้มต้มอีกประมาณชั่วโมงนึงเนี้ยจะจะโอเค แต่โอ้ฟังเสียงครับ อือ อืม นี่นี่ชิมชิมกันนี่ นี่อุ้งตีนมันครับอุ้งตีนควายครับ เวลาเคี้ยวนะนี่เดี๋ยวมีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มให้ จิ้มน้ำพริกข่าครับเหมาะคนเหนือ อืม อืมหวานอืมอร่อยอร่อยเดี๋ยว โอ้หลังจากที่ฝนตกหยุดใหม่ครับบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวมาสวัสดีช่องครัวแฟมิลี่หน่อยวันนี้
ค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวมาออกช่องครัวลุงเด่นด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝากท้องที่ช่องครัวลุงเด่นค่ะ
ครับคือลุงเด่นไปอ้อนหลายวันแล้วอยากได้โซลาร์เซลล์วันนี้ก็ตามไปดูในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะอ่านี่นี่นี่ ได้มาแล้วโอ้สามร้อยห้าสิบวัตต์ตัวใหญ่เลยครับนุ่น
วันนี้มาติดไฟกันนะ
คืนนี้เราจะได้ ฉลองกันสักหน่อย
ฉลองด้วยตีนควาย
เออจะลองตีนควาย
เออ
ดีอยู่นะเป็นตีนควายนะ
ถ้าเป็นอะไร
ถ้าเป็นตีนอย่างอื่นแล้วอะ
ถ้าตีนคนนี่ไม่ work ใช่ไหม ไม่รู้ใครจะโดนก่อนใคร ก็คงจะต้องใช้เวลานานหน่อยแหละวันนี้พอดีว่าเดี๋ยวก็มาทำความสะอาดกันไปเรื่อยๆนะมาเก็บสวนเก็บ
ค่ะ
มา เขาเรียกอะไรในห้องนอนเราอะ
อ๋อเก็บที่นอ
มาเก็บเก็บที่นงที่นอนจะเอาไปซักเดี๋ยวจะมี
น
แคมปิ้งเออจะมีแคมปิ้งเล็กๆที่สวนครัวลุงเด่นครับ
คือคุยกัน อากาศช่วงนี้มันดีเนาะลุงเด่นเนาะอากาศมันอากาศมันเย็น
อ่า จะเอาเต็นท์อะไรมากางกันครับจะชวนน้องอ้อยบ้างชวนหญิงดาบ้างชวนนาเล่บ้างเอาเต็นท์มากางกันอยู่ที่สวนลุงเด่น
ค่ะ
คิดกันว่าเฉยๆนะไม่รู้จะเมื่อไหร่
ค่ะ
แต่ก็เลยมาพยายามจะมาเคลียร์สวนหน่อยหนึ่งวันนี้นะ
อ่าวันนี้อากาศดีดี
ครับลุงเด่นก็ไปขุดคามาพี่น้องไปขุดคาเอ้ยไปเก็บอันนี้มาเดี๋ยวเราจะกินหม้อไฟนั่งชมบรรยากาศของอำเภอเวียงเชียงรุ้งไป
อืมค่ะออน
คุยกันไปคุยกันนานก็
คุยกันคันคุยกันโอเคกะว่าจุดตีนนะเนาะ <laughs> ตีนผู้ใดเลิกกับผู้นั้นเราได้เปรียบ
เออ มีเคยมีคนถามนะว่าลุงเด่นกับน้องฝ้ายเนี่ยดูในช่อง Family เนี่ยเห็นทะเลาะกันหรือเปล่า
ทะเลาะทะเลาะอยู่แต่ก็
มีเหรอ
น้อยมากค่ะส่วน
อืมส่วนส่วนมากก็วันละครั้งสองครั้งไงไม่จะไม่จะไม่
น้อย <laughs>
จะไม่จะไม่เยอะนะเนาะ เฮ้ยมีคน มีคนแอบไปตัก
<laughs> เห็นเอ็นแก้วฟูแล้วไหม
ฮะ
ลุงเด่นเอ็นแก้วฟูละนี่
ไหน
นี่
โอ้โห
เอ็นได้น่ะ
นี่ครับเอ็นแก้วทะลักเลยโอ้โหเอ็นแก้วครับนี่ โอ้
ฮอนฮอนเลยเนี่ย
ปลาจัดจัดออเดิร์ฟก่อนแต่ว่าน้ำซุปกำลังเข้มข้นเลยครับแต่ว่าเราอยากจะชิมไปเรื่อยๆเมื่อกี้โรงเรียนชิมรอบแล้วนี่จะให้น้องฝ้ายเขาชิมหน่อยว่า โอ้โหนี่คือ เมื่อเช้าลองเอามีดแข็งๆนะ ฟันเนี่ยกระดูก กระดูกวัวกับกระดูกคนนี่คนละอย่างนะไม่มีทางจะรถชนนี่ไม่มีหักอะแข็งมาก
ว้าว
อืม
โอ้แตกปูเลยเนาะ
อืม
วายเออวายว่าซั่น
อู้ อืม
เอ้ยโอ
อู้
้ คักแน่ทว่า
อืม
มันจะเปื่อยหรือยังเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้
อ๋อ
มันเป็นฝ้า
เฮ้ยฮ้อน
โอ้
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้นะเธออันนี้อันนี้นะเธอต้องเอานี่ทิ้งนะเอานี่ทิ้งนะนี่นี่อันตรงนี้อร่อยมาก
นี่อันนั้นให้บักมารวยซื้อ
<laughs> อ่า
หลอกตานี่
วันนี้ให้ ผู้จัดการส่วนตัวมาทำเมนูให้กินครับ
อืม
เมื่อเช้าโรงเรียนเป็นคนเผาเองเหงื่อแตกเหงื่อแตนฮ้อนขนาดเลย
อึบอึบอึบ
อู
แน้
อายกกระดูกมาโชว์ห่น่อย
อ่าลุงเด่น <laughs>
ยังไม่ทันได้พูดเลย อ่าอูให้ดูเอ็นแก้วตรงไหนนะ
นี่ นี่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 
นี่ครับเพื่อนๆทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเอ็นแก้วเนื้อเอ็นเอ็นตุ๋นพวกนี้นะมันจะร้อนมากเลยให้ดูนะอืมนี่ดู
โอ้ อื
ร้อน ร้อนไหม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ร้อนก็รอมันเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาอะไรมาคีบกันไหม เดี๋ยวอันนี้กินเป็นออเดิร์ฟครับเดี๋ยวเราจะมีแบบกินแบบน้ำซุปอีก อืม โอ้กินอย่างนี้คิดถึงพ่อผมเลยครับ
อืม
ปอมอยนี่มากขนาดไหนนี่นะไอเอ็นแก้วเนื้อตุ๋นพวกนี้นะเป็นต้มแต่ว่าต้องต้มแบบเมืองเมืองแบบนี้ครับ ต้มเฉยๆอย่างนี้แหละต้มใส่นี่แหละเห็นไหม
แล้วเรามาปรุงเองเนาะ
นี่เธอดู
อ่าให้ลุงเด่นอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหนียวมากเลยลุงเด่น
เอ็นแก้วมันยังไม่ได้ที่มันยังอีกสักต้องต้องต้อง
อ่ะชิมดูดิเนี่ยเนี่ยจีนี่
อ่ะ คนละชิ้นนะให้เธอชิมก่อน
อืมกรึดๆเลย
ฮะ
หอมหอมอืม
กึดกึด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพริกลาบโรงเรียนนี่ปัดพริกลาบโรงเรียนใส่ให้หน่อย แค่นี้ก็เครื่องเทศมะแขวนก็จัดเต็มนะครับ ไหนถุงเท่าไหร่เนี่ย ก็ขายของให้หน่อยสิ
นี่เหรอคะถุงพริกลาบลุงเด่นถุงสามสิบห้าบาทจ้าสาม
ถุง สามถุงร้อยคนแพ็คก็คือน้องฝ้ายแพ็คเองโหทำไมเธอแพ็คขนาดนี้เธอได้กำไรมั้ยเนี่ย
กะนาละ
เออ
อืมพอ
อันนี้แค่จิ้มเฉยๆนะครับนี่น้ำพริกนี่เดี๋ยวเอาขา
อ่ะไม่ใส่ไม่ใส่มะนาวไม่ใส่อะไรเหรอ
เดี๋ยวเธอซอยขาพี่หน่อยได้ไหมซอยแบบ
บางๆเหรอ
ยิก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 แล้วก็สับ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 แล้วก็เอาใส่ตรงนี้เป็นน้ำพริกขาชั่วคราว เออนี่แหละ เออ อ่ะพอสับเลยทีนี้ สับแบบยิกยิกยิกเนี่ยเดี๋ยวสับสับสับแล้วก็เอาใส่นี่แล้วก็เอาเอ็นแก้วเอาเนื้อตุ๋นพวกนี้นะครับ จิ้มกับน้ำพริกข่าคนเหนือนี่ สุดยอด
ใส่เลยนะ
อ่าใส่เลยตามด้วยเกลือป่นนิดนึงพอพอแล้วพอแล้วอ่ามาแล้วครับพี่น้อง
ใส่เกลือป่นเนาะ
เวลาชิมนะครับเอ็นแก้วเด้งๆจ้อมเข้ากับพริกข่า
เอา คือว่าเอาเกลือผสมเออ
นี่ผสมได้ไงเนี่ย ใช้อันนี้คนเลย
อืม
<laughs> เอา
ความ
<laughs> เออ เดี๋ยวขอแถมหน่อย โอ้โห
ไหนขอชิมได้หน่อยนิดนึง
นี่ครับ
อู้เอ็นมันแน่น
หอมนะครับพริกลาบโรงเรียนลองสั่งมาชิมครับหอมที่สุดใน ในละแวกนี้เลยแหละเครื่องเทศแบบต้องถึง ไม่ยอมไม่เสียชื่อตัวเองสามสิบห้าบาทสามถุงร้อย อืม
หอม ชู กินมาเลย
น้ำพริกข่าถ้าเอาข่าแก่ๆไปตำใส่ก็ อืม อืม
อร่อยเนาะ หอมมากเลย
เด้ง อืมอร่อยมาก ถูกใจ อืมอืม
ทำยังไงจะซอยหรือว่าเอาไป ใส่หม้อ
กินกินเล่นก่อน อืมเด้งมาก
เอาเอ็นมันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้มอีกรอบหนึ่งอืมเต็มปากเต็มคำครับนี่
อืม อืม
ของฝากนะครับ <laughs> คิดคิดอย่างนี้เห็นพ่อคิดถึงพ่อ
อืม
อืม อืมเราจิ้มน้ำพริกขาดู
เมื่อกี้จิ้มแล้วหอมมากเลย
อืม
หอมหอม
พอละ เอาเอ็นแก้วพอคือหนังเอาต้มต่อแต่หนังก็อร่อยนะกึดๆดี
เดี๋ยวชิมหนังหน่อย
จิ้มนี้แล้วก็
อืม อืม อืม
ไม่ได้โอยกันเองนะกินกันเองโอยกันเองเหรอ
ไม่มาก อืม งามเกิดๆเลย
เวลาเราไปแพ็คแพ็คพริกลาบพวกนี้ต้องใส่แมสใส่อะไรนะเพราะว่ากลิ่นแบบเครื่องเทศแบบจะหอมไม่ใช่พริกพริกป่นเฉยๆนะครับล้ำล้ำล้ำ
กินฉุนอ่ะ มีเครื่องเทศ
นะ แต่ว่าเดี๋ยวหม้อไฟคงจะได้กินตอนค่ำหน่อย ผมขอตุนอีกสักแป๊บๆหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หมดแก๊สเป็นถังแล้วครับพี่น้องแต่ว่าของดีมันต้องใจเย็นๆนี่ครับเห็นไหม ใส่ไปก่อนเลย จริงขาพวกนี้ใส่ใหม่ๆหอมนะครับลองกินแบบนี้ดู
เมื่อกี้น้ำพริกขาก็อร่อยอร่อย
ครับอันนี้ก็คือเอ็นแก้วพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปจากการต้มนะครับมาใส่ ปรุงรสตามใจชอบชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดอะไรก็ได้นะครับนี่ให้เธอซอยขาแบบอ่อนๆใส่เลย นี่
นี่นะอันนี้อ่อนกว่าไหม
อ่อนๆเลย อืมอะไรใส่เลย
จะได้กินด้วยได้เคี้ยวด้วย
ใส่ตะไคร้เลยตะไคร้ก็สวนเราเองนี่แหละ คือต้มแล้วก็ใส่หม้อไฟมันก็หอมๆไปครับโรยไปใส่ต้นหอมผักชี สดกันแบบบ้านๆฝนมาแล้ว
อืมมาแท้
โอ้ยฝนมาจริงครับ
มันตกบ่อยช่วงนี้เป็นหน้าฝน
ครับ พายุเข้ามาช่วงนี้ก็เลย เอ่อจะเรียกใครก็บางทีเขาก็กลัวฝนกันอะไรเราก็นั่งกินกันก่อนนะ
นี่แหละ
บรรยากาศดีๆเย็นๆสบายๆสวนครัวลุงเด่นครับ
นี่ใส่
โอ้หอมแล้วนะ
หอมแล้วนะ
เนื้อนี่เข้ากับขาครับเชื่อผมไหมอ่ะใส่ตะไคร้ไปหน่อย
อันนี้ทุบจักหน่อยที่หอม
อ่า อ้าวถึงเวลา
อ่ะค่ะ
กินแล้วเนาะ น้ำซุปให้ใช้น้ำสะอาดนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำซุปใส่เข้าไปนี่เลยแล้วเดี๋ยวจุดแอลกอฮอล์แห้งรับรอง
จ้ะ
แซ่บถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านแน่นอนสำหรับสายเนื้อนะ
ตัก
ระวังนะร้อน
โอ
โอ้โหเห็นไห้ม ดูน้ำซุปมัน นี่ครับ ใช้เวลาในการทำนานมาก
โหสีสวยๆลุงเด่น
ครับ คนๆเลยครับ
มาดู ค่ะสวยมากเลยใส่เลยนะคะ
ครับ ตักเยอะเลยครับตักจนเต็มเลยเดี๋ยวเราก็จะจุดแอลกอฮอล์แห้งโรยพริกป่นเติมมะนาวเติมผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่ชอบครับก็ สดร้อนๆบรรยากาศวันฝนตก วันนี้มีนางเอก สาว นางเอกสาว
<laughs> สาวไหมสาวสาวอยู
เออนางเอกสาว
่
ขาอะไรล่ะ
น่ารักน่ารัก ชมตัวเองแล้ว
เอออ่ะ สดร้อนต้องใช้น้ำสะอาดในการต้มนะครับมันจะได้น้ำซุปนี่นะครับ
โอ้ยสีสวยๆสีเหลืองๆนี่น่าจะเป็นแบบ
เห็นไหม อืม โอ้ เอ็นแก้วพวกไข่พวกนี้มันออกมาครับ
อื
อร่อยมาก
ม
นัวเลย
โอ้
นี่
อะไรนะลุงเด่นเนาะ
จ้าเดี๋ยวเรานั่งชิมพร้อมกันเลยเนาะกับคลิปนี้ก็นานพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวชิมกันแป๊บหนึ่งครับ
จ้า
เอามาแล้วครับมาเดี๋ยวเราก็ ใช้แอลกอฮอล์แห้ง จุด
อุ้ยระวังไหมมือเด้อ
เพิ่มโอ้ ไม่ต้องระวังอะไหม้ไปแล้ว
<laughs> เขาเป็นหยังกันสัน
ใส่เพิ่มความร้อนใส่สองก้อนเลย
เออ เอ้ยนี่นี่มันไม่
อู้
<laughs> พอจะ
ก็จับหูหน่อยไฟไหม้มือ โอ้นี่ครับเดี๋ยวน้ำซุปนะอืม
ป้าต้องเอาเอาเอาไฟออกมาทางนี้เรามันแห้ง
สด เอออย่างงี้นะ
อื ม
พอลงมาทางนี้เนาะก็นี่สดเลยอันนี้เธอก็หั่นได้เลยนะนี่นะ เดี๋ยวสูตรลุงเด่นวันนี้ใช้พี่ดาบลุงเด่นอย่างเดียว ครับโรย
ค่ะ
กล้องกล้องมีตัวเดียวนะกล้องไม่มีไม่มีทีมงานแล้วครับทีมงานมากินข้าวด้วยก็ไม่มี ไม่มีทีมงานตอนโรยไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรกลับบ้านแล้ว
เออ เออ อะไรกลับบ้าน
<laughs> ทีมงาน
ทีมงานกลับบ้านไปแล้วเออ
พอจริง
เราโรยต้นต้นหอมผักชี
อันนี้ใส่ในนี้เลยหนูขอใส่นี่ด้วยอันนี้นึง
อ่าใส่ใส่
จ้ะ
นี่ครับสดห่อนๆน้องเอ้ย
ป้าป้าที่จริงเราเอานี่ออกไหม
ได้เออไม่ต้องออกเดี๋ยวเราอันนี้ซอยต่อ
อ๋อจะใส่นี่ปะ
อ่าเธอก็
ไว้ไฟใส่
ซอยให้ซอยให้ลุงเด่นกินหน่อย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วขมจิ้มกับน้ำพริกข่า อันนี้แบบไฟโชติช่วงชัชวาลครับ
<laughs> ที่สิปูโทษ
อืม
อุ้ย
เดี๋ยว
ที่จริงนี่ตกกินตรงนี้
เติมน้ำปลานิดนึง แล้วก็เติมมะนาวนิดนึงแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่พริกลาบลุงเด่นก็จะมีกลิ่น เป็นเอกลักษณ์แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบนี้ก็
โอ้ยคิดหอดยายนะ
พริกขี้หนูสวน ใบโหระพาเอ่ยใบกะเพราเอ่ยแล้วแต่คนชอบ
ค่ะ อืม
เมื่อกี้เราเรียกยายยายไม่ได้ยินอ่ะ
ยายไม่ได้ยินเสียงรถยายคงสิแบบ
อ่า
ปีนขึ้นดอย
วันนี้เอานางเอกมากินข้าวด้วยครับวันก่อนเมื่อวานไปถ่ายคลิปเขาบอกทำไมนางเอกไม่ได้กินปลาบึกกินไหม
กินค่ะ
กินจนท้องแตก กินอิ่ม
ได้กินได้กินค่ะไม่ต้องเป็นห่วงน้องฝ้ายค่ะ
เออ เออนี่อ่ะ
น้องฝ้ายกินตอนพักเวท
พักปลาบึกสองสามโลนะครับกินกันยังไงก็ไม่หมดอ่ะ อืม เดี๋ยว นี่ ตักใส่เลยไว้สดร้อนๆครับอืมอยากให้ กล้องไม่มีเวลามายืดให้เห็นในให้เห็นในนี้เนาะ
<laughs> จ้ะ
แล้วเวลาชิมนะครับ
นี่
ว้าว ว้าว
เดี๋ยวห้าหันตอนนี้กันนะ
อืม
นะ โอ้ยมันเป็นไข่
อืม สุดยอดสุดยอดน้ำซุป ชิมดูรับรอง ลองถึงจิ๊ดเลย
ไหนขอชิมป้าจะใส่มะนาวใช่ไหม
ขอขอมะนาวนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้กันนะเธอชิมเลย จะได้ช่วยกันวิจารณ์หน่อยว่ามัน เป็นยังไง
ไม่บางคนชอบไม่เหมือนกันนะบางคนกินเปรี้ยวอยู่แต่ว่า
อืม
เปรี้ยวไม่พออะไรเงี้ย
อืมอ่า
บางคนแบบ
ถ้าความแซ่บก็ต้องใส่มะนาวไปนิดนึง
ค่ะใช่ใส่มะนาวไปนิด
นี่นึงแต่ว่านัวไหมน้ำซุปน้ำซุปเป็นยังไง
โอ้เวอร์ อร่อยมากเลย
อืม น้ำปลาไปนิดนึง
มีความกลมกล่อมเนาะเพราะว่าเราตุ๋นนานเนาะ
ตุ๋นนานนะครับ
ที่เขาทำ
แก๊สหมดเป็นถังหนึ่งครับ
ที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรอย่างเงี้ยเขาคงตุ๋นนานอย่างเงี้ยไม่ใช่นุ่ม
โอ้โหนี่ดูนี่
ข้าวเหนียว
ดูเอ็นแก้วให้หน่อย
อืม
ใสแบบ ใสมากคือเอ็นแก้วแท้ๆเลยครับเนี่ยอ้าวจะให้ชิม
โอ้ยทำไมป้าไม่ชิมเลยคะ
ให้ชิมเยอะแยะเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เยอะแยะเลย
อุ้ย
ลุงเด่นขอสดนะ
<laughs> เพราะแม่นอย่างดอกตีนใหญ่พอจะเคี่ยวได้บ่เนาะ
อร่อยนะตัวนั้นอร่อยสุดละชิมดู
อืม
อืม
อืมกรอบมาก
อืมพริกเข้าตาเลยอืม
อืม
โคตรนัวเลยอ่ะ
อืม
วันนี้มันเป็นวันที่ทั้งฝนตกทั้งแดดออกตกสองสามสี่รอบก็เลย ทีมงานเราก็เลย จะโทรหาอะไรก็เกรงใจบางทีฝนก็ตกหนักเมื่อเมื่อตอนสักสามโมงกว่านี่แบบตกหนักมาก แล้วไฟของเธอวันนี้สว่างไหมไฟดีเนาะ ถูกใจโรงเรียนไหม
โอ้ย
สวยไหม สมราคาไหม
สว่างเหมือนกับเปิดอันไฟยังดอก
เออ มันอยู่สนามฟุตบอลเลยเนาะ เมนูนี้ถึงแม้ต้องใช้เวลาในการตุ๋นถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันก็โอ้โหน้ำซุปมันนะครับจากตีนควายจากตีนวัวนะครับต้มมาแล้วมันจะหอมแล้วก็รสชาติดีครับ เติมพริกป่นเติมน้ำมะนาวนะครับกินแล้วโอ้ยดีต่อใจครับสดแล้วโล่งคอมากนะก็กินกันไปยาวๆครับรสชาติดีมากเพื่อนๆมีโอกาสลองไปต้มไปตุ๋นกันดูนะครับสูตรนี้นะครับ
แซ่บ
อืม
อร่อยนะ
วันนี้ ตีนควายสองตีนเนาะ เรายังใช้ไปแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำหม้อไฟนะครับไม่เหลืออีกส่วนใหญ่ๆเนี่ย ที่น้องฝ้ายหั่นให้ชิมเนี่ย
อืม
ยิ่งตุ๋นถ้ายิ่งตุ๋นข้ามคืนไปอีกพวกนี้มันก็จะจะหอมไปอีก
พุ พุลง
เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเอา เครื่องเทศของข้าวขาหมูมามาใส่เข้าไปนะใส่พวกนี้นะ
อื ม
มันจะเป็นข้าวตีนควาย
โอ้
แล้วก็เปื่อยๆเอาแบบช้อนตักปุ๊บแล้วก็
<laughs> อืม
มีผักกาดดอง มีคะน้าราดลงไปสับๆราดข้าวมีน้ำจิ้มหน่อยอร่อยมาก
เนาะมันจะหอมไปอีกแบบนึงเนาะ
หอมเลย
จากหมูเป็นควาย
ครับ
อืม
คือการตุ๋นนั้นนานกว่ากันแล้วก็มันก็แพงกว่ากันอะ อย่างเราตุ๋นวันนี้ อืม ใช้เวลาตั้งแต่เกือบเที่ยงอะ
ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงตั้งแต่เที่ยง
ใช้แก๊สตั้งแต่เที่ยงครับจนถึงกว่าจะได้กินอ่ะ เปิดไฟร้อนๆนะครับเปิดแอลกอฮอล์แห้ง อร่อย
ก็มันก็อร่อยดี
แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยลองเสียง เอ็นแก้ว เยอะนะ
อืม
คนชอบผมก็ชอบผมคนไม่ชอบผมก็ กินกับไอ้น้ำพริกข่า
น้ำพริกข่าหรือว่ากินจั่งซี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็อร่อย
ครับ ครับ ยายทันไปปลูกข้าวขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเราตะโกนดังๆอ่ะแต่ยายไม่ได้ยิน ถ้ายายได้ยินนี่ก็
ไม่ยายอาจจะเร่งเครื่องขึ้นดอยนี่ไงมันเสียงมันดังมันอาจจะบ่ได้ยิน
อ่า โอเคก็นั่งกินกันไปยาวๆครับคลิปนี้ก็มากินกับผู้จัดการส่วนตัวนะครับเป็น อี พี ที่ ก็อร่อยดี
ค่ะ
วันนี้วันฝนตกหน่อยช่วงนี้ก็การเดินทางไปที่ไหนก็ยังไม่เต็มที่เนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนตอนนี้ที่ เอ่ออยู่ในพื้นที่สีแดงแดงเข้ม
อยู่ในสภาวะที่แบบว่าอ่าแบบ คือเขาเรียกว่าหยังอะ
แดงเข้มเลย
ไปแดงอ่าแดงแค่แบบคือแบบ เห็นแบบไปไหนก็บ่ได้หรือว่าใช้ชีวิตแบบบ่ได้ตามปกตินะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ครับ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆ
ค่ะ
ผมย้ำตลอดขอให้เราผ่านจาก ขอให้ประเทศไทยเราตื่นจากฝันร้ายสักทีถ้าเราตื่นจากฝันร้ายเนี่ยอยากไปหาครอบครัว
ค่ะ
ตอนนี้พ่อผมก็ยังอยู่ที่ปทุมธานี
ตอนนี้ลุงเด่นอืม
รังสิตคลองสี่พ่อก็อยู่หมู่บ้านเจริญลาภ แกก็ จะมาก็มาไม่ได้จะมาก็
ค่ะ
หลายๆอย่างเนาะก็ กับข้าวก็ไม่มีไปขายละ รถที่เคยไปขายของก็ไม่มีละก็ก็ติดหลายๆอย่างผมก็ส่งของไปให้ทุกวันอ่ะ
คือ ส่วนมากเราจะส่งของไปให้พ่อกิน
ตอนนี้ วันนี้บอก เอฟ ซี ด้วยนะที่เขาสั่งดีวัวสั่งอะไรมาคือ
ค่ะ
ปทุมอยุธยา
ปทุมชลบุรีนะคะ
สมุทรปราการ
ระเอออยุธยา
ครับ
สมุทรปราการ การขนส่งอาจจะช้านิดหน่อยนะคะ
รถรถ
<coughs> อาจจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งเพราะว่า
ครับ
อ่าเนาะมันอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ
ครับ
อ่า แต่แต่แต่จะได้รับสินค้าหน่อยแต่อาจจะล่าช้านิดนึง
เดี๋ยวช้านิดนึง ครับ ไปแล้วนะครับอุ้ยยุงก็เริ่มเยอะเดี๋ยวพี่ไปหาจากกันยุงจุดก่อน
จ้ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับ
พากิน พาเที่ยว ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ